วิดีโอนี้แยกจริงๆครับผม แยกจริงครับนะแยกจริงแยกจริงเดี๋ยวมาดูกันว่าแยกจริงเป็นยังไงเดี๋ยวได้รู้กัน ผมจะพังทลายถ้ำนี้ออกมาให้หมดนะครับท่านผู้ชมครับไป ไปครับไปแยกจริงครับผมนี่มา เดี๋ยวได้รู้กันแน่แยกจริงเป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับ โอ้ไป ไอ้คือเราดันไปปุ๊บมันจะไม่เดินเลยนะเห็นไหม สักพักนะมันถึงจะเดินนะ เนี่ยเห็นไหม พอดันปุ๊บมันจะไม่เดินเลยนะท่านผู้ชม แต่แล้วถ้าเรากดเลข3มันจะไม่อันนี้ว่ะมันจะไม่ดันว่ะ แยกจริงครับเดี๋ยวเราได้รู้กันว่าแยกจริงเป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับ มาผมจะตอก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 ให้ดู อันนี้ถ้ามันเป็นฉาบก็แยกไม่ได้เนาะ ถ้าตรงไหนมันเป็นฉาบก็แยกไม่ได้อะ มองไม่เห็นแท็กเลยว่ะ เอาแล้วนะเอาแล้วนะจะเริ่มแยกแล้วนะ ไปเริ่มจากตรงนี้เลยแยกถ้ำก่อน แยกถ้ำแล้วนะ แยกดิลูกพี่ แยกดิ ผมสามารถเปิดสามารถปิดได้นะครับแยกเลยแยกเลย แยกเลยแยกเลยแตกดิแตก แตกเรียบร้อยครับผม โอ้ไม่สามารถขุดไม่สามารถตักอะไรได้เลยเหรอ เฮ้ยโอ้โห ก็ว่าทำไมผมดันอาร์มไม่เข้า โอ้โหอาร์มไม่ติดถลอกหมดแล้วมั้งเนี่ยผมว่าเนี่ย ต้องระวังนะครับ แยกเลยแยกเลย โอ้ย แยกไม่เข้าหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย อุ้ยสั่นสั่นอุ้ยสั่นจัดเลยท่านผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้ อุ้ย เอาแจ็คไม่เข้าว่ะ อุ้ยอุ้ย โอ้ยสั่นสั่นโอ้ยคุณผู้ชมเห็นอาร์มมันสั่นไหมท่านผู้ชม อาร์มมันสั่นจัดเลยอ่ะอุ้ยอุ้ย รถสั่น รถสั่นจ้าท่านผู้ชมแยกนะ อู้อู้ สั่นเกินไปแล้วพอพอพอ โอ้ พอแล้วโอ้โห โอ้โหดูรถมันสั่นดิ อุ้ย มันสั่นอะไรนักหนาวะเนี่ยอุ้ย รถสั่นเกิน มันสั่นมันสั่นท่านผู้ชม สั่นนะมันสั่นมันสั่นมันสั่นเอาตรงนี้ก่อน โอ้ยมันต้องแยกแนวนี้มันต้องแยกแนวนี้ท่านผู้ชม ตัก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  เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ๋อถ้าเราจิ้ม ลงลึกมันก็จะ สั่นช้านะครับ โอ้โห แตกแล้ว สลักนี่ไปหมดเลยครับท่านผู้ชม สลักนี่ไปโคตรเร็วเลยนะไอ้แยกอะ อันตรายนะครับ งานแยกนี่จะแพงกว่างานขุดนะท่านผู้ชม เอานะแยกนะ แยกนะแยกนะ แยกหินนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าผมจะแบบเดินเข้าไปแยกได้ถึงไหนนะท่านผู้ชม <laughs> นี่ครับแยกครับผมแยกฮะ แยกครับแยกครับอันนี้แยกได้จริงๆแล้วนะสมัยก่อนนี่คือ แยกไม่ได้นะแต่เพิ่งมีแมปนี้ที่สามารถแยกได้นะครับแล้วก็มี หัวแยกตัวนี้ที่สามารถที่จะแยกได้นะครับ อันนี้หัวแยกตัวนี้จะเป็นหัวแยกเวอร์ชั่นใหม่นะท่านผู้ชมไม่ใช่เวอร์ชั่นเก่าแล้วนะ เดี๋ยวผมจะแยกให้หมดเลยไปเดี๋ยวเราจะแยกให้แบบเป็นทางไปเลยอะเอามา แยกครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหเราสามารถตั้งค่าให้กดที่จอยก็ได้นะอันนี้ผมยังไม่ตั้งค่า ยังไม่ได้ตั้งนะครับ โหจะแยกยังไงวะเนี่ย จะแยกยังไงวะมองไม่เห็นนะเนี่ย แยกด้านข้างก่อน รถแม่งสั่น รถแม่งสั่นไปทั้งตัว สั่นไปทั้งตัวและหัวใจนะครับผมโอ้คุณผู้ชมจะมองเห็นไหมเนี่ย ผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูใกล้ๆอ่ะวิธีการแยกอ่ะ มันมองไม่เห็นว่ะ อ่ะ คุณผู้ชมเห็นไหม แยกเลยเนี่ย มาดูใกล้ๆเลยเนี่ยเห็นไหม โอ้โหดูมันกระจุยดิ นี่ไม่ได้ใช้ระเบิดไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับใช้เครื่องแยกล้วนๆนะครับ ข้างบนไม่น่าจะแยกได้หรอกมั้งเดี๋ยวแยกไอ้หินก้อนนี้ก่อน โอ้อาร์มขึ้นได้หรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวอันตรายตรงอาร์มเนี่ยแยกไอ้นี่เอา แยกทางนี้เอา โอ้ดูมันสั่นดิ โอ้ยเดี๋ยว ผมอยากพาคุณผู้ชมมาดูแบบใกล้ๆอ่ะโอ้แยกจนแบบ โอ้ ล้อลอยเลยอ่ะนี่พอมองเห็นอยู่นะ อุ้ยแตกเลยว่ะ ครั้งเดียวแตกเลยว่ะ โอ้โหไปเดี๋ยวเปลี่ยนบุ้งกีนะครับ ถอดสลักบุ้งกีนะครับผม โอ้มาเปลี่ยนให้หน่อยเปลี่ยนให้หน่อยพี่ ถอดสลักบุ้งกีก่อน โอเค อุ้ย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  เรียบร้อยปะ ไปใส่ไอ้นี่นะครับ แม่เดินผิดเดินถูกเว้ยไม่รู้จะตักออกได้เปล่าแล้วเนี่ย โอ้โห เอา เครื่องดับ เครื่องดับซะงั้นเลยอะไรวะเนี่ย อ๋อ แยกครับแยก แบบจริงจังเลยนะครับ อันนี้มาเอาดินออกเอาหินออกนะครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวกดตัวเองได้ปะ ตัวเองไม่มีซะด้วยอ่ะ รถไถก็ได้มารถไถมารถไถ อะไรครับเนี่ย เฮ้ยมันงอได้น้อยอย่างวะ เฮ้ยหรือว่ามันหักได้แค่นี้วะ มันติดไอ้นี้หรือเปล่าวะ อ๋อมันหักได้แค่นี้ครับท่านผู้ชมมันหักได้แค่นี้ไอตัว บุ้งกีมันอะ เดี๋ยวรถคันนี้ครับท่านผู้ชมนี่รถไถแปลกของเรานะครับ ไม่รู้ว่าไหนจะได้ลงก่อนนะ อันนี้มันขุดได้เปล่าวะ เฮ้ยขุดได้เนี่ยขุดได้อันนี้ขุดได้นะ หินอันนี้ก็ขุดได้นะครับ แล้วหินอันนี้ไปเทไหนวะเนี่ย ฮะขุดได้จริงปะเนี่ย ไม่แน่ใจว่ะอันนี้ก็แยกได้หมดเลยนะแถบนี้แยกได้หมดในป่าก็แยกได้นะ บางที่นะบางที่ มาตักทีละบุ้งกีเนี่ยมา เฮ้ยเดี๋ยวผมเอาผ่านหลังมา ผมเอาผ่านหลังมาถอดไว้ดีกว่าวะ เอ๊ะเป็นไง รถแจ็คของเราแล้วเอ้ยรถไอ้นี่รถไถกระบะนะครับผม <laughs> เป็นไงท่านผู้ชม เดี๋ยวเทให้ดูเดี๋ยวเทให้ดู ปึ๊บ โอ้บุ้งกีมันกว้างกว่าอีกอะโอ้โดนไอ้นี่ว่ะ อันตรายจริงว่ะ ต้องเอา มันต้องเทแนว ขวางอ่ะท่านผู้ชมไม่งั้นโดนรถนะครับ เต็มแล้วโอ้อะไรวะได้นิดเดียวเอง เฮ้ยผมไม่อยากเทว่ะ เราไปเทไหนดีวะ ใส่รถดำไหม ใส่6ล้อไหม ผมว่าใส่6ล้อดีกว่าเนาะ มันอันนี้มันนิดเดียวเองมันก็เต็มแล้ว นิดเดียวมันก็เต็มแล้วอ่ะ เอาละถือว่าแบบ วิ่งสลับกันแล้วกันเนาะ วิ่งสลับกันไปสลับกันมาอย่างเงี้ย เงี้ย โหดูมันเทแบบโรยเลยอะ นี่ครับวิ่งการครับ นี่มันต้องเทแนวนี้มันจะได้แบบกาดจังหวะถูก บุ้งกี่หนึ่งมันใส่ได้เยอะจริงๆนะท่านผู้ชม อุ้ยโอ้โหโอ้เดี๋ยว ไม่โดนได้ไงวะไม่กาดจังหวะไม่ถูกเนี่ย โอ้เต็มอีกแล้ว ขับยากผมบอกตรงๆนะเอาตรงๆนะคันนี้แม่งขับโคตรยากเลยครับรถแมคโครคันนี้ ขับแบบอย่างยากเลยครับ มันสมจริงจนแบบ ขับยากมากอ่ะ ดูมันเลี้ยงมุกกี้ให้เราอ่ะมันจะแบบ อาร์มมันข้างบนก็ติด คือมันจะเลี้ยงมุกกี้ให้เราดูผมดันอาร์มนะเนี่ยเห็นไหม มันจะเลี้ยงมุกกี้ให้เราเลยอ่ะ เนี่ย เลี้ยงทำไมวะเนี่ย นี่ เลี้ยงทำไมต้องเลี้ยงบุกี้ แล้วแบบปรับไม่สามารถปรับได้ไม่สามารถปรับอะไรได้ด้วยนะเลี้ยงก็คือเลี้ยงให้มันเลี้ยงไปเลย นะครับผม ผมว่าเอารถดำมาใส่ดีกว่าเนาะท่านผู้ชมเนาะ ผมว่าเอาฮีโน่มาใส่ดีกว่า มันขุดยากจริงนะต้องเป็นแมคโครเล็กว่ะต้องเป็นรถขุดเล็ก ต้องเป็นรถขุดเล็กแบบเนี้ย เพราะว่ารถขุดใหญ่มันเข้าไม่ได้ดิ หรือไม่ก็เป็นรถไถรถตักอะไรเงี้ย เดี๋ยวเอาฮีโน่มาใส่ก่อน ฮีโน่เราอยู่ไหนวะเดี๋ยวดูก่อนนะท่านผู้ชม ฮีโน่เราอยู่ถนนเส้นนี้โอ้โหไม่สามารถอันนี้ได้วะ เดี๋ยวผมไปเอาฮีโน่ก่อนนะโอเคตัดโอเคมาเผื่อใครอยากดูฮีโน่นะครับ เสียงโคตรดังอ่ะเฮ้ยทางถูกปะเนี่ย เดี๋ยวนะ เอาถูกอยู่โอเคนึกว่ามาผิดทาง โคตรมืดอ่ะ ป่าเมซอน โคตรมืด เว้ย เดี๋ยวเราจะวิ่งไปที่เหมืองนะครับ เหมืองอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเราจะวิ่งไปแล้วก็เดี๋ยวลงมา มันลงไม่รู้ลงทางไหนครับผมลงมั่วครับผม เดี๋ยววิ่งตรงยาวไปเลยตรงยาวๆไปเลยนะครับผมตรงไปเลย นะครับตรงไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอเหมืองอ่ะวิ่งไปเรื่อยๆครับวิ่งเล่นวิ่งเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอเหมืองครับผม ไปครับมีเพลงให้ฟังด้วยไปฟังเพลงไป ฟังเพลงไปนะครับ แต่เอ้ยเดี๋ยวงานวัดงานเพลงนี้ผมเอาคันนี้ไปเปิดเพลงอ่ะโอ้ย ครับ ครับจับเจอ โอ้ยไม่ได้บอกทางโอ้ย เพลงดังจัดเลยอ่ะ ดังมากๆ ดังจัดๆเลย ไปเรื่อยๆครับทางไกลอยู่นะครับผม แม่งยักเจ้า ก็สาวๆไปทางไหนวะอ๋อเลี้ยวขวาโอเค เปิดแบบดูก่อนท่านผู้ชม
ตามมันธรรมดาก็เกินแล้วนางนั้นเคยแผ่วเคยพรก็บอกว่ากับ
เฮ้ยไม่ใช่ทางนี้
ห้ามจะไว้คำร้องฟังได้ดอกเอ่ยไอ้ความเสย
เพลงดังจริงอ่ะ
สบายใจมาเก่งในไก่แต่พูดคุย เอาสวยสวยจะต้องมาถูก
ทางนี้เหรอ ทางบ้าอะไรวะเนี่ย
พี่น้องก็เลยนิยม
นิยมนิยมพี่แสนนิยม
อยากแลอยากค้นอยากลองอยากจองเป็นผู้สร้าง
เดี๋ยวปิดก่อน เพลงโอ้โหเพลงกับทางไม่เข้ากันเลยอ่ะ เรามาทางนี้ โอ้ผมว่าผมมั่วแล้วอ่ะท่านผู้ชม ได้อยู่นะได้อยู่นะเราเบี่ยงไปทางนี้ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ไปว่าได้อยู่นะครับ อุ้ยทางอะไรวะเนี่ย นี่มันทางบ้าอะไรครับเนี่ยโอ้โห เหยียบหน่อยเหยียบหน่อยพี่เหยียบหน่อย โอ้ทางไม่ บ้าจริงครับท่านผู้ชม เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เหยียบเลยครับเหยียบเลย เฮ้ยข้างหน้าเป็นงานนะครับท่านผู้ชม ข้างหน้าเป็นงานคืองานอะไรวะเดี๋ยวลงไปดูหน่อยดินอกลู่นอกทางแล้ว งานอะไรวะ ฮะ งานอะไรเนี่ย ไม่เห็นมีหมูเลย ไม่เห็นมีงานอะไรเลยนะครับ ไม่เห็นมีงานไม่น่ากลัวชิบหายเลยรีบกลับดิไปดิอุ้ย อุ้ยกลัวเนี่ยรีบเร็ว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  แม่จะไปเหมืองได้หรือเปล่าเนี่ยลกก็ลก ทางก็มายาก มีแอ่งนะอุ้ย เฮ้ยนี่ไงนี่ไงตรงนี้ไงที่เขาโฆษณาตรงเนี้ย โอ้โหรูปปั้น ตรงนี้ไงที่เขาโฆษณาโอ้โหดูข้างล่างดิท่านผู้ชม โคตรสวยอ่ะ โอ้โหเป็นป่าแบบสวยมากๆที่ฝั่งนี้ผมเพิ่งเคยมานะ แต่ว่าเราจะไปที่เหมืองครับเพื่อเอาแต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะได้ไปแล้ว <laughs> คิดว่าจะไม่น่าจะไม่ได้แยกแล้วท่านผู้ชม เวลาหมดแล้วอ่ะ อุ้ย โอ้เฮ้ยนี่ไงเราต้องเลี้ยวทางนี้ไงเออจี้ทัด ไปมั่วชิบหายเลยมั่วนิ่มอ่ะโอ้โหนี่เหมืองอยู่เนี่ยอ๋อ มั่วชิบหายเลยว่ะ เออเหมืองมันมีทางเข้าแค่ทางเดียวเนาะ ลืมไป อ๋อเราต้องเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายซอยนี้นะครับ มันใช่ปะเนี่ยมันใช่หรือเปล่าเนี่ย มันใช่หรือเปล่าเนี่ยโอเคตรงนี้ มันใช่หรือเปล่าเดี๋ยวท่านผู้ชม ผมว่าผมหลงทางแล้วนะเนี่ย มันตุ่มบ้าอะไรแม่งมาขึ้นตรงนี้วะ ตรงนี้มีโคนด้วยนะครับ โอ้ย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  เลี้ยวนี่ได้เปล่าวะนะ โอเคเดี๋ยวผมปิดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะท่านผู้ชม แม่งหลงทางว่ะท่านผู้ชมครับ หลงครับผม เจอกันครับสวัสดีครับ